จากการมาตรวจสอบที่ประตูระบายน้ำโครงการดอยน้อยอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ก็พบนะคะว่าประตูของที่นี่เปิดได้เต็มที่ 1 บานอีก 5 บานนายกไม่เต็มที่เพราะว่าสลิงขาด ผู้อำนวยการชลประทานจังหวัดเชียงใหม่ก็ยืนยันนะคะว่าแม้ฝายตรงนี้ประตูจะเปิดได้ไม่ครบนะคะ แต่ไม่ได้กระทบนะคะทำให้น้ำท่วมในตัวเมืองเชียงใหม่ในช่วงที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าตรงจุดนี้อยู่ห่างจากสถานี P1 ที่เชียงใหม่ถึง 50 กิโลเมตร และตรงจุดนี้เองก็อยู่พื้นที่ท้ายน้ำที่น้ำจะไหลลงอ่างเก็บน้ำเขื่อนภูมิพลแล้วนะคะ แต่ก็ยอมรับนะคะว่าปัญหาของสลิงที่ขาดนั้นนะคะช่วงที่ผ่านมามันแก้ไขยากเนื่องจากว่ายังคงมีน้ำมากแล้วก็ต้องใช้เครื่องจักรใหญ่ แต่ก็จะเร่งแก้ไขตรงจุดนี้ให้เร็วที่สุดนะคะ โดยการใช้เครื่องจักรมาตักสวะออก แล้วก็ยืนยันนะคะว่าในเรื่องของน้ำที่ท่วมที่เชียงใหม่ก็มีการระบายตามการคาดการณ์ของกรมชลประทานอยู่แล้วค่ะ
ครับตอนนี้เราอยู่ที่ฝายดอยน้อยนะครับฝายดอยน้อยเนี่ยจะอยู่พื้นที่ตอนล่างของเชียงใหม่นะครับห่างจากสถานีตรวจวัดน้ำ P1 ตามลำน้ำขึ้นไปนี่ประมาณ50 กิโลเมตร ตั้งแต่ฝายดอยน้อยขึ้นไปนะครับมีฝายอีกจำนวน1 2 3 4 5และก็6แห่งก็คือประตูระบายน้ำในส่วนของป่าแดดนะครับประตูระบายน้ำท่าวังตาลป่าแดด สิ่งที่ยังเป็นข้อกังวลก็คือในส่วนของบานนะครับบานเนื่องจากในช่วงพายุยางิที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่6กันยาผ่านมาเนี่ยเราจะสังเกตนะครับด้านหน้าเนี่ยก็จะมีพวกขยะพวกซุงต่างๆเนี่ย
อืม
ลอยมากระทบที่หน้าบานนะครับซุงต่างๆที่กระทบไปเนี่ยมันทำให้สลิงที่อยู่ด้านหน้าบานเนี่ยมันขาดครับพอมันขาดปั๊บบานเนี่ยมันก็ตกลง
อืม
ไปก็ปิดเลย
อืม
การแก้ปัญหาชลประทานก็ได้แก้ปัญหาก็คือได้เอาสลิงเนี่ยที่มันขาดเนี่ยมาเกี่ยวหูด้านหลังของบานเพื่อให้มันยกตัวได้อีกครั้งพอเกี่ยวหูด้านหลังเนี่ยของบานปั๊บมันทำให้ประสิทธิภาพของการยกบานเนี่ยลดลงก็คือมันควรจะเปิดได้หมดก็คือประมาณ6เมตรตอนนี้มันเปิดได้อยู่ประมาณ2.50
อืม อืม
เมตรถึง3เมตรทั้งหมด5บานอีกบานหนึ่งที่สลิงที่ยังอยู่ด้านหน้าไม่ขาดนะครับก็สามารถยกบานเนี่ยได้สูงกว่า6เมตรซึ่งทำให้อัตราการไหลก็ไหลผ่านไปได้
อืม
สิ่งที่ เกิดขึ้นก็คืออัตราการไหลก็คือมวลน้ำที่ไหลผ่านตรงนี้ก็ยังไหลผ่านได้ตามปกตินะครับตามปกติก็คือไหลลอดบานไป สิ่งที่เกิดผลกระทบก็คือปรากฏการณ์ที่เราเรียกว่า choke effect เพราะว่ามวลน้ำก็จะมาชนหน้าบาน
อืม
จากนั้นมันก็จะเทอขึ้นไป เถอขึ้นไปไกลแค่ไหนไกลประมาณ4กิโลเมตร 3-4 กิโลเมตรจากนี้แล้วสูงเท่าไหร่ก็สูงจากเดิมเนี่ยประมาณ80 เซน80 เซนเกิดผลกระทบอะไรต่อ80 เซนเนี่ยเนื่องจากตลิ่งของฝั่งจังหวัดลำพูนเนี่ยมันต่ำนะครับก็คือไม่ได้ต่ำหรอกครับตามแบบแต่ว่ามันล้นข้ามไปประมาณเท่าไหร่กี่วันก็ข้ามไป ประมาณสัก 16 ชั่วโมงนะครับที่ล้นข้ามไปหลังจากนั้นระดับน้ำก็เริ่มลดลงเข้าสู่ ภาวะปกติปัจจุบันที่เราเห็นนะครับก็อยู่ในภาวะปกติน้ำก็ยังสามารถระบายได้นะครับ เศษสวะที่มาติดบริเวณหน้าบานก็มีเครื่องจักรนะครับในส่วนของกรมชลประทานเข้ามาในการที่จะตักเศษสวะต่างๆเพื่ออะไรเพื่อช่วยในการระบายน้ำตอนก่อนเราก็ได้เอาตัว เครนนะครับเพื่อมันจะยกบานให้พ้นน้ำ เครนที่เราเอามาก็ไม่สามารถที่จะยกบานได้เพราะบานมีน้ำหนักถึง35 ตัน
อืม
พยายามไปหาเครนตัวใหญ่มาเพื่อจะยกมันอีกก็จะเครนจะยืนอยู่บนหลังสะพานไม่ได้
ค่ะ
นะครับเราได้พยายามทุกวิถีทางแล้วครับแต่ตอนนี้ มวลน้ำต่างๆก็ กลับเข้าสู่ภาวะปกติยังสามารถระบายน้ำจากทางเชียงใหม่ได้อย่างดีครับไม่ว่าน้ำท่วมมาตอนนี้ณขณะนี้นะครับณขณะนี้ประมาณบ่ายโมงก็ยังระบายได้ดีแล้วก็
ค่ะ
ระดับน้ำที่สูงกว่าสันฝายก็เริ่มลดลงนะครับเริ่มลดลงก็ตอนนี้ก็อยู่ในระดับปกติก็คือล้นสันฝายประมาณ50 เซนครับ
คือจริงๆที่ว่าเพราะประตูตรงนี้ที่มันไม่ได้เปิด ทั้งหมด เลยทำให้น้ำท่วมเมืองในตอนนี้จริงๆมันเป็นไม่ใช่เหตุผล
มันเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าเหนือฝายตัวนี้ขึ้นไป15 กิโลนะครับจะเป็นฝายหนองสลีกนะครับผลกระทบจาก choke effect ที่ขึ้นไปนะครับไป4 กิโลยังไม่ถึงฝายตัวสุดท้ายที่เหนือตัวนี้นะครับยังไม่ถึงเลยนะครับเพียงแค่ว่าบริเวณด้านหน้าฝายดอยน้อยที่เป็นคัน น้ำล้นคัน
อืม
เข้าไปยัง ทางผ่านน้ำเดิม
อืม
แล้วก็พออาบไปยังพื้นที่การเกษตรของฝั่งพี่น้อง จังหวัดลำพูนนะครับบ้านท่าไม้จังหวัดลำพูนปัจจุบันน้ำก็ได้ลดลงกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว น้ำที่ผ่านไปในพื้นที่ตำบลท่าไม้กับ ตำบลน้ำดิบนะครับบ้านท่าไม้ แล้วก็บ้านใกล้เคียงบ้านวังสวนกล้วยก็ ที่ผ่านไปก็ใช้ระยะเวลาในที่น้ำผ่านไปเนี่ยประมาณ1 วันครับ1วันก็ความสูงวันก่อนผมก็ไปนะครับไปตรวจสอบก็ความสูงก็อยู่ที่ประมาณ
อืม
30-40 เซนนะครับไม่มีบ้านเรือน
ค่ะ
ที่พังเสียหายนะครับมีน้ำท่วมบางส่วน
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่การเกษตรนะครับเป็นสวนลำไยครับ
ค่ะซึ่งที่ผอ.อธิบายเมื่อกี้คือว่าไอ้ตรงฝายตรงนี้ค่ะมันอยู่ห่างจาก P1
50ครับ50 กิโลเมตรครับ
ค่ะ
50 กิโลเมตรครับตามลำน้ำครับท้ายน้ำจากนี่ไปอีกประมาณ
ค่ะ แล้วตรงนี้ ก็คืออยู่ท้ายน้ำแล้ว
สัก40 กิโลเมตรไม่เกิน50 กิโลเมตรก็จะเป็นทะเลสาบดอยเต่าเขื่อนภูมิพลครับ
ค่ะก็
ก็หมายถึงว่า backwater curve ของทะเลสาบดอยเต่าเขื่อนภูมิพลจะถึงบริเวณอำเภอฮอดครับ
ค่ะ แล้วน้ำปิงตรงนี้ค่ะ มันก็รวมมาถึงจากน้ำกวงอะไรด้วยใช่ไหมคะยังไงนะคะ
ครับ น้ำปิงบริเวณนี้จะรวมมาจากนี่นะครับอันแรกก็คือเป็นน้ำปิงสายหลักนะครับน้ำปิงสายหลัก มีด้านนี้ก็มาจากจังหวัดลำพูนคือ น้ำกวงกับน้ำทานะครับอีกฝั่งหนึ่งฝั่งขวาของแม่น้ำปิงก็จะมีในส่วนของน้ำแม่ขานมาสมทบครับ ก็พูดง่ายๆว่าเกือบจะรวมทั้งหมดของลุ่มน้ำปิง ซึ่งไหลไปตอนท้ายก็จะมีฝายวังปานแล้วก็ประตูระบายน้ำแม่สอยซึ่งเป็นประตูระบายน้ำตัวสุดท้ายก่อน จะน้ำจะไหลลงทะเลสาบดอยเต่าเขื่อนภูมิพลครับ
ค่ะ ซึ่งตอนนี้ดูจากสถานการณ์ที่น้ำในที่ P1 ลดนะคะ แล้วก็
ครับ
การระบายน้ำหลังจากนี้จะ อย่างที่น้ำก็จะเพิ่มที่สารพีอะไรอีกยังไงนะคะ
ครับตอนนี้ที่สารพีตอนนี้ก็คือมวลน้ำที่ล้นไปแล้วนะครับล้นตลิ่งไปแล้วก็เริ่มเคลื่อนที่
อืม
ไปยังที่อำเภอสารพี
ค่ะ
ในส่วนของอำเภอสารพีการระบายน้ำจะแบ่งออกเป็น3ส่วน ส่วนแรกก็คือฝั่งตะวันออกนะครับฝั่งตะวันออกก็คือฝั่งเหนือถนนซุปเปอร์ฝั่งนี้ก็จะรับน้ำมาตั้งแต่ในเขตเมืองนะครับแล้วก็ตำบลป่าบงตำบลชัยสถานปลายทางของเขาจะอยู่ที่ตำบลชมพูน้ำจะไปไหนลงไปยังน้ำกวง มีการทำอะไรไปแล้วบ้างในครั้งก่อนมีเครื่องสูบน้ำซิ่งของ เทศบาลตำบลชมพูรอรับไว้นะครับก็จะสูบน้ำลงสู่แม่น้ำกวงอันนี้ส่วนที่หนึ่งนะครับก็คือ ฝั่งซ้ายของถนนซุปเปอร์สำหรับฝั่งขวาถนนซุปเปอร์มาจนถึง ในเขตตำบล หนองแฝกนะครับส่วนนี้ก็เป็นส่วนกลางมวลน้ำที่ไหลมาส่วนนี้ก็จะรับน้ำมา ไล่ตั้งแต่ท่าวังตาลหนองพึ่งนะครับลงมาเรื่อยๆจนมาถึงหนองแฝกหนองสี่แจงนะครับตรงนี้เรา การระบายน้ำจะต้องไหลผ่าน2จังหวัดก็คือผ่านทั้งจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดลำพูนปลายทางอยู่ที่ไหนลำน้ำกวงเช่นเดียวกันปลายทางมีอะไรบ้างมีเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ของกรมชลประทาน ติดตั้งไว้นะครับแล้วก็ช่วงกลางก็มีการ ติดเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่เพื่อเร่งการระบายน้ำแล้วทั้งสองฝั่งมีการตกลงมีการหารือแล้วหรือไม่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนและผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้ ไปดูพื้นที่ตรวจพื้นที่แล้วนะครับในทั้งสองจังหวัดก็คือถ้าเชียงใหม่สูบเข้ามาลำพูนเท่าไหร่ลำพูนก็จะต้องสูบออกเท่านั้นก็เหมือนกับว่าแบ่งเฉลี่ยกันนะครับไม่ใช่ว่าเอามวลน้ำเนี่ยมาให้ลำพูนโดยที่ไม่ช่วยลำพูนนะครับ
อืม อืม
เข้าเชียงใหม่ออกมาเท่าไหร่ก็ต้องสูบช่วยลำพูนเท่านั้นอันนี้ก็เป็นคล้ายๆเหมือน กติกาที่คุยกันในรอบนั้น
ค่ะ ค่ะ
สำหรับส่วนสุดท้ายก็คือส่วนที่3ส่วนนี้จะอยู่ริมบริเวณแม่น้ำปิงริมบริเวณแม่น้ำปิงเอาออกที่ไหนเอาออกที่บริเวณตำบลชัย สันทรายมหาวงศ์นะครับซึ่งอยู่ริมน้ำปิงแล้วก็จะสูบลงไปไหนสูบลงน้ำปิงตรงนี้มีสูบกี่เครื่องมีเครื่องสูบขนาดใหญ่
อืม
มากกว่า4เครื่องนะครับของกรมชลประทานอัตราการสูบเท่าไหร่10 ลูกบาศก์เมตร ต่อวินาทีลงน้ำปิงนะครับอีกส่วนหนึ่งเป็นของใครเป็นของปภ.ครับปภ.ก็จะสูบช่วยกันครับตรงบริเวณนี้ก็ช่วยกันถามว่าจะดึงมวลน้ำหมดเมื่อไหร่ก็ตอนนี้น้ำก็ยังเติมมาเรื่อยๆนะครับซึ่งคาดว่า
อืม อืม อืม
คงใช้เวลา นิดนึงนะครับแต่ว่า
อืม
หลังจากสถานการณ์ที่แม่น้ำปิงแนวโน้มลดลงเรื่อยๆแม่น้ำปิงได้เร็วขึ้น
อืม
สถานการณ์จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแนวโน้มดีขึ้นเรื่อยๆ
เราคาดการณ์ไว้สักกี่วันได้คะ
การคาดการณ์เทียบเคียงจากปี 2554 ซึ่งผมอยู่ในเหตุการณ์นี้ในการสูบน้ำเนี่ย ในเขตเมืองเขตพื้นที่เศรษฐกิจจะใช้เวลาประมาณวันครึ่ง
อืม
เขตรอบเมืองที่ผ่านมาเนี่ยวงแหวนรอบ1วงแหวนรอบ2ใช้เวลาบวก ประมาณสัก 2-3 วันแต่ที่สารพีเนี่ยจะใช้เวลานานนิดนึงอาจจะ5วันถึง7วัน
อืม
แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยนะครับไม่สูบน้ำช่วยไม่ทำอะไรเลยเนี่ย น้ำที่ท่วมขังอาจจะอยู่ถึง2อาทิตย์หรือถึง3อาทิตย์เพราะฉะนั้นการดำเนินการในส่วนของทั้งจังหวัดเชียงใหม่ทั้งจังหวัดลำพูนส่วนราชการต่างๆนะครับได้ช่วยกันอย่างเต็มที่โดยเฉพาะในส่วนของกรมชลประทานทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีข้อสั่งการมาที่กรมชลประทานสนับสนุนเครื่องสูบน้ำเต็มกำลังมีความต้องการเท่าไหร่ขนมาให้เชียงใหม่กับลำพูนณตอนนี้ก็คือทุ่มเทเครื่องจักรเครื่องมือเครื่องสูบน้ำทั้งหมดนะครับมาช่วยเชียงใหม่กับลำพูนครับตอนนี้เราจะเห็นการติดตั้งเครื่องสูบน้ำวันนี้จะเป็นเรื่องของการสูบน้ำและการระบายน้ำเป็นหลักสำหรับในแม่น้ำสายหลักต่างๆตอนนี้สถานการณ์เริ่มเข้าสู่ภาวะปกตินะครับก็คือ
อืม อืม
ในส่วนของแม่น้ำปิงที่สถานี P1 ช่วงบ่ายนี้ก็จะลดลงต่ำกว่า3.70 เมตรนะครับซึ่งจะเข้าสู่สถานการณ์เฝ้าระวังและก็จะต่ำลงไปเรื่อยๆอัตราการลดลงก็ประมาณ5 เซนติเมตรต่อชั่วโมงครับ
ค่ะ